สวัสดีครับ กับผมนายธีรชัย ขวัญใจ รหัสนักศึกษา 671210538 ชื่อเล่นชื่อ Pin ครับผม วันนี้กับผมจะพาทุกคนไปฟังนักคิดที่สำคัญทางคณิตศาสตร์บุคคลหนึ่งนะครับ ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกันดี คนที่เรียนม.ต้นม.ปลายก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือ ชื่อของเขานั่นคือ พีทาโกรัสนั่นเองครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับผม เล่าประวัติคร่าวๆของพีทาโกรัสกันก่อนนะครับผม พีทาโกรัสเป็นชาวกรีกโบราณ เกิดบนเกาะซาโมสประมาณ 570 ปีก่อนคริสตกาล พีทาโกรัสเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีบทพีทาโกรัส ซึ่งเป็นหนึ่งในทฤษฎีบททางคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดครับผม พีทาโกรัสเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อของเขาเป็นพ่อค้า และแม่ของเขาเป็นช่างทอง พีทาโกรัสได้ศึกษาคณิตศาสตร์และปรัชญาจากครูสอนหลายคนในหลายประเทศ เช่น อียิปต์ เมโสโปเตเมีย และบาบิโลน ประมาณ 530 ปีก่อนคริสตกาล พีทาโกรัสได้ก่อตั้งโรงเรียนสอนคณิตศาสตร์และปรัชญาขึ้นบนเกาะครีต โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าพีทาโกเรียน พีทาโกเรียนเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น มีสมาชิกมากมายจากทั่วทุกมุมโลก พีทาโกรัสได้ศึกษาและค้นคว้าคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เขาได้ค้นพบทฤษฎีบทพีทาโกรัส ซึ่งกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของลูกสามเหลี่ยม มุมฉาก นอกจากนี้พีทาโกรัสยังได้ศึกษาเกี่ยวกับจำนวนและพีชคณิตอีกด้วยครับผม ผลงานหลักๆของพีทาโกรัสนะครับ เขาได้สร้างทฤษฎีบทพีทาโกรัสขึ้นมา ซึ่งในทฤษฎีก็จะมีบอกอยู่ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใด ๆ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลรวมของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากนะครับนี่ครับจะแปะรูปเอาไว้ และเมื่อนำมาประกอบกับสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งก็คือด้านคูณด้าน ก็จะสามารถสรุปได้อีกอย่างหนึ่งว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับผลรวมของด้านประกอบมุมฉากกำลังสองนั่นเองนะครับผม เราได้พูดเรื่องทฤษฎีบทกันไปแล้ว ซึ่งถ้ามีทฤษฎีบทเราก็ต้องมีสูตรขึ้นมาใช่ไหมครับ สูตรของทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนั่นก็คือ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนั่นเองครับ เมื่อ a แทนความยาวตรงข้ามมุม a ซึ่งเป็นด้านประกอบของมุมฉาก B แทนความยาวตรงข้ามมุม B ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉาก ส่วน C แทนความยาวตรงข้ามมุม C ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เมื่อมุม C เป็นมุมฉาก ด้าน AB จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้าน AC และ BC จะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก จะเห็นได้ว่าหากเรามีเพียงแค่ความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งสองด้าน ก็จะสามารถหาความยาวของด้านที่เหลือออกมาได้แล้วนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนักคิดที่ชื่อว่าพีทาโกรัสที่ได้สร้างทฤษฎีบทพีทาโกรัสขึ้นมา ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ